คนเข้มแข็งเท่านั้นที่มีกำลังมากพอจะแก้ปมผูกใจที่แน่นหนาจนสามารถอภัยให้คนอื่นได้ ด้วยวิธีคิดเข้าข้างสว่างด้วยวิธีพูดเข้าข้างสว่างด้วยวิธีเคลื่อนไหวเข้าข้างสว่าง ไม่ว่าคนเข้มแข็งหรือคนอ่อนแอก็อาจเจ็บปวดกับคำด่าทอได้ทั้งคู่ ผูกใจเจ็บคิดอาฆาตแค้นได้ทั้งคู่ แต่จะมีเพียงคนเข้มแข็งพอที่สามารถอภัยให้คนอื่นได้ เพราะคนเข้มแข็งเท่านั้น ที่มีกำลังมากพอจะทำเรื่องยากได้สำเร็จ คนเข้มแข็งเท่านั้นที่มีกำลังมากพอจะแก้ปมผูกใจที่แน่นหนา คนเข้มแข็งเท่านั้น ที่มีกำลังมากพอจะหลุดพ้นจากหลุมดำแห่งความเกลียด ความเข้มแข็งไม่ได้เกิดจากการแกล้งฝืนอดกลั้น แท้ที่จริงแล้ว การแกล้งฝืนอดกลั้นเป็นเพียงแรงกดดันให้อ่อนแอกว่าเดิม ความเข้มแข็งเกิดจากการฝึกทำจิตให้สว่างขึ้น ด้วยวิธีคิดเข้าข้างสว่าง ขณะรู้ตัวว่าใจเริ่มคิดเข้าข้างมืด โดยวิธีพูดเข้าข้างสว่าง ขณะรู้ตัวว่าปากเริ่มพูดเข้าข้างมืด โดยวิธีเคลื่อนไหวเข้าข้างสว่าง ขณะรู้ตัวว่ามือไม้เริ่มขยับเข้าข้างมืด เริ่มจากการสร้างคำพูดดีๆขึ้นมาในท่ามกลางคำพูดร้ายๆ ไม่ใช่ด้วยเจตนาเสแสร้งเพื่อให้คนอื่นเห็นว่าแสนดี แต่ด้วยเจตนาให้ตนเองเห็นว่าจิตถอนจากหลุมดำขึ้นสู่แสงขาวได้ เพียงเพราะการเลือกคำพูดที่ไม่ต้องทำร้ายจิตใจใคร พูดคำไหนแล้วใจตัวเองเบาลง คิดถึงคำไหนแล้วความฟุ้งซ่านปั่นป่วนลดลง คำนั้นแหละเป็นพลังสร้างความเข้มแข็งขึ้นในจิตได้ ด้วยเจตนาจะดูความจริงทางจิตของตน รู้เฉพาะตนในแต่ละครั้ง คุณจะเห็นความเข้มแข็งที่พอกพูนขึ้น คุณจะรู้ตัวว่าเข้มแข็งขึ้นจริงหลังจากผ่านเดือนผ่านปี เมื่อใดเห็นตัวเองพูดดีได้โดยไม่ต้องรอใครพูดดีก่อน หรือเมื่อใดเห็นตัวเองพูดดีได้ ทั้งที่มีใครพูดร้ายใส่ เมื่อนั้น คุณจะรู้สึกถึงวิธีคิดที่แตกต่างไป ไม่ใช่แกล้งแต่รินออกมาจากน้ำใสใจจริง ไม่มีสิ่งใดปลอมปน และน้ำใสใจจริงเท่านั้น ที่มีคุณภาพพอจะแจ่มใสเป็นสมาธิ หากไม่สร้างความเข้มแข็ง แนวโน้มคือยิ่งใช้ชีวิต คุณจะยิ่งอ่อนแอลงเรื่อยๆวันต่อวัน เพราะโลกเต็มไปด้วยคนมีเหตุผลทางปากคอ แต่ไร้เหตุผลทางความคิด คุณจะถูกกดดันให้ด่าตอบ หรือถูกกดดันให้ทำร้ายตอบ กระทั่งอ่อนแอขนาดขัดเคืองได้หมด ผูกใจเจ็บได้หมด อาฆาตแค้นได้หมด เกลียดชังได้หมด แม้จะไม่ได้ถูกใครทำให้เจ็บช้ำ ก็เหมือนอยู่ดีๆ เจ็บช้ำได้จากความคิดของตนเอง